สวัสดีครับกลับมาติดตามข่าวสารที่น่าสนใจกันในวงการลูกทุ่งกับที่นี่ลูกทุ่งนะครับ แอ้มชลธิชาโพสต์รูปวันเป็นกรรมการประกวดแต่หลุดโฟกัสจนได้รับคอมเมนต์ล้นหลามครับ แม้จะไม่มีเพลงใหม่ออกมาให้แฟนๆได้เห็นกันครับแอ้มชลธิชาในลุคที่ไม่คุ้นตาแบบต่อเนื่องโดยล่าสุดแฟนๆนะครับได้เห็นเธอในวันที่เป็นกรรมการประกวดแต่ลุคของเธอนั้นนะครับก็ทำให้หลายคนนั้นหลุดโฟกัสจนคอมเมนต์เป็นพันเลยนะครับโดยแอ้มชลธิชานะครับได้โพสต์ภาพพร้อมกับแคปชั่นน่ารักบาดใจและลุคติดกิ๊บที่มีกลิ่นอาย Y ทู เค และยุค เก้าสิบ ซึ่งศิลปินในยุคนั้นนะครับที่มากับลุคนี้ก็มีนาตาลีเจสกี้และอีกหลายศิลปินซึ่งหลังจากที่โพสต์ไปนะครับตัวของแอมเองก็มีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างล้นหลามและก็แซวเรื่องราวของการที่เธอนั้นเป็นกรรมการการประกวดที่มีลุคโดดเด่นโดยแอมนะครับก็ได้ตอบแฟนๆถึงการเปลี่ยนลุคด้วยนะครับโดยปัจจุบันแอ้มชลธิชานั้นนะครับได้เซ็นสัญญาเข้าสู่สังกัดของแกรมมี่โกลด์เป็นที่เรียบร้อยภายใต้การผลักดันของสลาคุณวุฒิศิลปินแห่งชาตินะครับที่ผ่านมาแอ้มชลธิชามีผลงานเพลงคำสัญญาที่ชานุมานที่ครูสลาแต่งให้กับแอมและล่าสุดกับเพลงที่อยู่ภายใต้ของแกรมมี่โกลด์นะครับกับเพลงห่อข้าวสาวบ้านนอกที่ส่งมาให้แฟนๆได้ฟังกันนั่นเองครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับที่นี่ลูกทุ่งด้วยนะครับ